Facebook ที่มีมาร์คซักเคอร์เบิร์กเป็น CEO มีอะไรจะร่วมงานกับลิซ่าหรือเปล่า และ MV lalisa ติดอันดับใน 20 วิดีโอที่ดีที่สุดในปี 2021 นี้ สวัสดีครับหัวใจลิลลี่ทุกคนครับ ผมนาย ARAI CHANAL คลิปนี้มี 2 เรื่องราว ฟินๆ มาอัปเดตกันครับ เรื่องแรกนะครับ Tracklist จะอันดับเพลง 20 อันดับเพลงที่ดีที่สุดในปี 2021 โดยใช้เกณฑ์การนำเสนอที่บ่งบอกเรื่องราวที่มีคุณภาพลึกซึ้งและยอดเยี่ยม และปีนี้เพลง lalisa ได้อันดับ 10 จากการจัดอันดับจาก Tracklist ครับ โดยอันดับ 10 นะครับสื่อได้บอกว่าลิซ่าและลิ manoban สมาชิกจากวง Blackpink ได้ส่งหนึ่งในวิดีโอที่ดีที่สุดในปี 2021 นี้ด้วยมิวสิกวิดีโอ lalisa โดยสื่อเขาได้บอกว่า MV lalisa นั้นได้นำความเป็นไทย และการออกแบบท่าเต้นที่น่าตื่นเต้นผสมกัน จนกลายเป็นคลิปโซโล่เดบิวต์ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดของไอดอลเคป๊อปบน YouTube ซึ่งกวาดยอดไลค์กว่า 12 ล้านครั้ง โดยในคลิปคุณจะได้พบกับจุดแข็งทั้งหมดของเธอ ทั้งจากทักษะทางศิลป์และการเต้นรวมไปถึงการแรปที่มีความสามารถ ทั้งนี้รวมไปถึงการแสดงของลิซ่าในฐานะศิลปิน ซึ่งถือได้ว่าเป็นการนำสิ่งที่ดีที่สุดของเธอมานำเสนอบนเวที นี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นในปลายปีนี้ครับ และก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จที่สร้างความภาคภูมิใจให้กับตัวลิซ่ามากๆเลย เพราะว่า MV รวมไปถึงเพลง เธอมีส่วนสำคัญอย่างมากในทุกๆ ส่วน ทาง ARAI CHANAL ก็ขอแสดงความดีใจด้วยครับ
You cannot see me 어떻게 하는지 다 보여줘도 Drop some money, dropping all my money. Sexy girl, you know I don't play.
และเรื่องต่อมา Metaverse ก่อนจะเข้าเรื่องนี้นะครับ ขออธิบายจากข้อมูลที่ผมหามาก่อน Facebook ที่มี Mark Zuckerberg เป็นเจ้าของนะครับ ได้เข้าซื้อ Instagram เมื่อปี 2012 ในราคา 1,000 ล้านดอลลาร์ ตอนนั้นตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 30,000 ล้านบาท ต่อมา Facebook ก็เข้าซื้อ WhatsApp ในปี 2014 และก็ในช่วงหนึ่งนะครับลือกันหนาหูมากว่า Facebook นั้นจะเข้าซื้อ Twitter ในปี 2008 เพราะว่าตอนนั้นเอง Twitter ร้อนแรงมากๆครับ มันเป็นโซเชียลมีเดียที่พิมพ์ได้ 140 คำที่มีพลังทำลายล้างสูงจริงๆ จน Facebook เสนอเข้าซื้อด้วยราคา 500 ล้านเหรียญ แต่ภายหลังข่าวนี้ก็เงียบไป อันนี้เป็นข้อมูลที่ผมหามาให้ฟังก่อน เดี๋ยวมันจะลิงก์กัน และต่อมานะครับ ปี 2021 นี้อย่างที่เราทราบกันดีครับว่า Instagram นั้นเป็นหนึ่งในเครือของ Facebook หากใครสังเกตในปี 2021 นี้ใน Instagram นะครับเขาตาม comment ต์ตามไลค์รูปลิซ่าอยู่ตลอดทั้งปีเลย แถมมีเอาวิดีโอล่าสุดของลิซ่าที่โพสต์ลง Instagram เอาไปโพสต์ใน Reels ของ Account ทางการของ Instagram ด้วย เท่านั้นยังไม่พอครับ Facebook Account ก็ตาม comment ต์ลิซ่าและก็ตามไลค์ด้วย ไม่เพียงแต่เท่านั้นครับเมตาก็เข้ามา comment ต์บน Instagram ของลิซ่าด้วย ซึ่งหลายคนอาจจะสงสัยว่าเมตานั้นคืออะไร Meta ก็คือ Metaverse เป็นการ rebranding ของโซเชียลมีเดียมาร์คซักเคอร์เบิร์กทั้งหมดเลย ทั้ง Facebook Instagram WhatsApp เป็นการผสมผสานเข้าด้วยกัน เป็นยุคใหม่ เป็นยุคแห่งการใช้เทคโนโลยี VR AR เรียกว่า Metaverse ซึ่งมันเปรียบเสมือนโลกเสมือนจริงที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ ซึ่งจากการคาดการณ์นะครับของแฟนๆ คาดการณ์ว่าการเปิดตัว Metaverse ที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ อาจจะต้องใช้คนดังมากมายในการ PR ให้กับระบบเพื่อเรียกผู้ใช้กลุ่มใหม่เข้ามาทดลองนั่นเอง ไม่แน่ว่าลิซ่าหรือว่า Blackpink อาจจะเป็นหนึ่งในกุญแจของ Metaverse ก็เป็นได้ เพราะในช่วงหนึ่งที่ Starbucks ก็เคยออกแง้มๆว่าจะมีข่าวดี แล้วในที่สุดแล้วก็มีคอลเลคชัน Blackpink กับ Starbucks ออกมา และส่วนแฟนๆบางคนนะครับก็มีการคาดการณ์กันว่าลิซ่าอาจจะได้ร่วมงานกับแพลตฟอร์มดังสักแพลตฟอร์มหนึ่งอย่าง Instagram ที่เพิ่งเปิดฟีเจอร์ใหม่เมื่อเดือนมีนาคมอย่าง Reels ที่คล้ายกับ TikTok ก็เป็นได้ เพราะว่า Account Instagram ที่เป็นบัญชีทางการได้กด Follow Lisa ซึ่งน่าจะเป็นศิลปิน K-POP เพียงคนเดียวที่ Instagram นั้นเลือกกดติดตาม ก็เรียกว่าไม่ธรรมดาเลยจ้ะแต่ถึงแม้ว่าเรื่องงานนั้นจะเป็นการคาดเดาจากแฟนๆ ว่าจะมีงานนู่นนี่นั่นกันเกิดขึ้นมา แต่ที่แน่ๆครับ การที่แอพดังให้ความสนใจในตัวของลิซ่าตามเม้นตามไลค์บวกกับพูดถึงอยู่ตลอดเวลา มันก็เป็นเรื่องที่ดีไม่หยอกเลยทีเดียว หรือว่ามาร์คซักเคอร์เบิร์กจะเป็นเมนลิซ่ากันนอไม่มอง ถ้าเปิดตัวมาว่าเป็นเมนลิซ่านี่ทัวร์ลงนะจ๊ะ <laughs> มองว่ามันต้องมีอะไรครับ ทีมการตลาดทีม PR ต้องส่งรหัสอะไรสักอย่างมาบอกเรา เพียงแต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลาหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นการคาดเดาจากผม ส่วนคุณผู้ชมนั้นคิดเห็นอย่างไรก็พิมพ์กันเข้ามาได้ครับ ส่วนคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ และพบเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ